สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีกาครับ กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE วันนี้มีประเด็นข่าวของบาร์เซโลนามาเล่าสู่กันฟังนะครับ บาร์เซโลนานั้นเตรียมการนะครับในการที่จะปรับปรุงทีมในส่วนของแนวรับฤดูกาลหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่มีโปรเจกต์เตรียมที่จะดึงชาดี้ริอัตเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งของทีมตัวเองนั้นกลับมาจากการ ยืมตัวที่เรอัลเบติสนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับบาร์ซ่าหลังจากที่ได้อินิโกมาร์ติเนสเข้ามาก็ทำให้มีเซนเตอร์ฮาล์ฟล้นโควต้าทำให้ต้องปล่อยทางด้านของเอริกกาเซียไปให้กับจิโรน่ายืมตัว และชาดีริอัตก็ถูกปล่อยให้กับเรอัลเบติสยืมตัว ภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าเล่นครบตามจำนวนที่ตกลงกันเอาไว้เนี่ยนะครับ 13 เกม ก็จะ ต้องซื้อขาดจากบาร์เซโลนาในราคา 3.5 ล้านยูโร ซึ่งเวลานี้ชาดีริอัตลงเล่นไป 13 เกม บวกกับโกปาเดเลอีก 2 เป็น 15 เกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่าเบติสจะถูกบังคับให้ซื้อชาดีริอัตขาดในราคา 3.5 ล้านยูโร ซึ่งเบติสเต็มใจแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ฟอร์มดีมากครับ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักจับคู่กับเกมันเปสเตย่าได้อย่างลงตัว อายุเพียงแค่ 20 รูปร่างสูงใหญ่ออกบอลดี ตรงนี้แหละครับเบติสแฮปปี้มากๆ อย่างไรก็ตามบาร์ซ่าเองก็มี เงื่อนไขในการซื้อกลับนะครับในราคา 7 ล้านยูโรเช่นกัน ซึ่งบาร์ซ่าเตรียมจะใช้ออปชันนี้ครับ เพราะว่าเห็นศักยภาพในตัวของชาดิริอัตแล้วมัน สูงมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งการมาของชาดิริอัตในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยด้วย เพราะว่าจ่ายแค่ 7 ล้านยูโร แล้วก็ไปขายเซนเตอร์ฮาล์ฟ1ใน 4 คนที่มีอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะ 2 ใน 4 คนที่มีอยู่ณปัจจุบัน มันจะช่วยให้เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยลดลงอย่างมาก มีการโหวตนะครับว่าถ้าชาดิริอัตมาในราคา 7 ล้านยูโรแล้วเซนเตอร์ฮาล์ฟคนไหนจะถูกปล่อยออกไป แฟนๆนะครับเข้ามาโหวตในเว็บไซต์ของสปอร์ตปรากฏว่าชูสกุงเด้ครับเป็นนักเตะที่แฟนๆโหวตว่าควรจะถูกขายออกไปมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็เป็นอันเดรสคริสเตนเซนที่เหลือก็จะเป็น อินิโกมาร์ติเนสแล้วก็โรนัลอาราโฮแต่นี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแฟนๆเท่านั้นนะครับ แต่ซัมเมอร์ 2024 ใครที่จะถูกขายออกไป อันนี้เราคงจะต้องจับตามองกันต่อไป แต่ที่แน่ๆบาร์ซ่าจะจ่าย 7 ล้านยูโรเพื่อดึงชาดิริอัตกลับมาเป็นอนาคตของทีมในแผงหลังอย่างแน่นอนครับ